อย่าลืมไปใช้เครื่องมือกันนะคะเพื่อนๆ เครื่องมือมีอะไรบ้าง ก็จะมีการสร้างรายได้ ยอดเงินที่ได้รับ การแนะนำโปรไฟล์ ฮับแรงบันดาลใจ รับความสำเร็จจากการสร้างคลิป reels การมีส่วนร่วมของแฟน ของแฟนๆเพจนะคะ อันนี้ คู่มือโหมดมืออาชีพ ศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจของเมตา การตั้งค่ามืออาชีพ ศูนย์โฆษณา ตัวจัดการความคิดเห็น ตัวช่วยควบคุม งานกิจกรรม โห มีปุ่มเครื่องมือเยอะมากเลยนะคะ น้ำฝนแบบว่าวันหนึ่งทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายไปหมด ยังไงก็เพื่อนๆอย่าลืมไปทำกิจกรรมที่ปุ่มเครื่องหมายเครื่องมือด้วยนะคะ